สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ มาอีกแล้วครับ แกงหมดหม้อ ครับ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ครับผมนี่ ปึ๊บ โอ้ยต้องมีเทสโชว์แล้วครับผมวันนี้ ก่อนที่จะไปส่งให้ลูกค้านะร้อนๆเลยครับ อ่ะเป็นไง เฮ้ย เน้นๆยอดอะเต็มหม้อครับเต็มคาราเบล โอ้โหเน้นๆครับตักลงไปนี่ ไม่พลาดความเข้มข้นแน่นอนครับ ผักเราก็จะมีนะ แตงกวานะครับ ผักชีใบเลื่อยนะผักชีฝรั่งนะ นี่กะหล่ำปี ถั่วงอกครับ ใบแมงลัก งามๆเลยวันนี้ มีประมาณนี้ครับผัก มีพริกทอดด้วยนะ ต้องจัดโชว์ซะแล้ววันนี้ ก่อนไปส่งให้ลูกค้าครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ โอ้น่ากินสุดๆครับผม มามาครับพี่น้องแก๊งหมุนหม้อมาอีกแล้ว จัดไปครับ เดี๋ยวเทสโชว์ก่อนไปส่งให้ลูกค้า ผมไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้เอ่อ ที่ทำขนมจีนขายนะก็ ไปส่งไปว่าทุลักทุเลครับคือ ฝนตกแต่ก็หมดครับ ที่บอกว่าจะมากินโชว์เนี่ยยังไม่ได้กินเลย หมดก่อนครับผมไปส่งเนี่ยโอ้โห ได้เยอะอยู่ได้หลายชุดครับนี่จนต้องมานี่ เนี่ยครับต้มแซ่บครับผม มื้อเย็นครับก็ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้กะว่าจะทำไก่ใต้น้ำครับผม คอยดูนะครับว่า จะน่าอร่อยแค่ไหนเจอกันใหม่ครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวสวัสดีครับ